เอามาแนวอัน
ไม่กินจ้องเลย
ตาแสงไปแก้ไม้มันมาไว้หั่นให้ตาตัดนั่น
จะมาเลย
อ้อ ซุ่มกันซุ่มกันเฮ็ดเป็นที่คนน่ะไปเอาใบของเขาคนแบบไปธนาคารไปไปไป
ไม่กิน
เนาะจำจำ
คิดที่จะล่างว่า
อืม สองสองคนสองคน อืม
ที่ที่สิบสามเป็นโลก เป็น ก็มันสภาพ ยังไข่มดแดงก็หาเงินมือละเปียกไหลผู้ปลา
ใส่ผ้าหัวมันหนีอยู่ บ้านเมืองเขาบ่ได้ขายมันก็ได้ขาย จอกแจกมาพักกันไปแง่โลด ขายหัวไข่ขายหัวแม่มัน
อืมน่ากินมาก ป๊าด
เขามีแรงมีฝนแง่อยู่พอปานนั้นแต่ว่า มันได้ขายหอดแม่มันมันก็แง่แล้ว
คือว่าให้เขาเนี่ยเขา คือบ่ไปแง่
เขาจ้าหากินตามกันเด้อเจ้าของอยากไปหาตัว ไปไล่ขาเขาหนีแล้วมัน คนไปหาไปเอา ก็บ่กล้าเข้าคุ้มกัน มัน
มาจ้ามาจ้าเสร็จแล้วจ้า ผักหวานแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะคะแล้วก็ใส่เห็ดเฟือง มาดูผักหวานดิฉันกินข้ากระทะไปเลยนะคะนี่ ยอดผักหวานอ่อนๆจ้ะแม่ แกง สิเผ็ดจักหน่อยเพราะว่าเล่นใส่เอ่อ ใส่บักพริกนะคะใส่ทั้งบักพริกแห้งทั้งอัน <laughs> นี่ สดแบบว่าให้มันแบบโล่งคอไปเลยนะ อืม นัวปลาแดก นัวปลาแดก มาสดน้ำ ไอ้ ไข่มดแดงยังย่างอยู่นะคะ แกงบ่เบิดมันหลายโพด มันจะโพดมันจะโพดไข่มดแดงขนาดซ้ำนี่ก็ยังใส่หลายแล้วเด้อเด้อ เต็มเลย กินกับอัน กินกับตำปลาแดกยังมีตำปลาแดกก็ตายตัด เป็นมะลุกคุกคุยนะนี่ ตำปลาแดกนะคะ ตำปลาแดกบ้านเฮาสดน้ำเลยบาดนี้ นั่งอยู่ท้องเสียงเย็นเย็น
เออจักโตข่อยว่า
แง่เบิดแต่ว่าหาบ่ถึงเก่ง
เขาวัน
ไข่มดแดงป่ะ
ไปใส่เลยจ้ะ
คือว่า
ยอด ผักหวานพุ่น
ที่หมดเก่ง
อ่อน อืมเย็น กินข้าวอยู่ทง กินข้าวอยู่ทั้งเสียงร่มเย็นๆนี่แซ่บคัก อืม ยำกรุบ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  กับแดกก็แซ่บแซ่บ เก็บหัวเข่า นั่งขัดสมาธินั่งพื้นก็บ่ได้หลาย เจ็บหัวเข่า ส่วนน้ำมีแห้ง อืมผักหวานพุ่นน่ะ สะอ่อนยอดผักหวานงามคักเลย อ่อนอ่อน กินได้เบิดต้น อืม
ค่าอันนี้โอ้
ยอดหวาน
ป่วย
ไข่มดแดง ยำกรุบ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  อะไรล่ะ ใครบางคน ใครบางคนเขาเจ้าแกงนะคะ เขาเจ้าแกงใส่ยานางเนาะ อันถ้าเพิ่นแกงใส่เห็ดใส่หยังเขาเจ้าก็ใส่ยานางใส่หยังพร้อมนะ ทางคนเขาเจ้าก็บ่มักใส่ แต่ว่าใส่บ่ใส่ก็คือกัน แกงน้ำใส่แนวนี้ก็แซ่บมันหวาน อืม ยอดผักหวานมันสดเนาะมันเลยมันเลยหวานเนาะ เนี่ย เคยซื้อกินอยู่ต่างประเทศ เนี่ยผักหวานนี่แหละมีขายนะในร้านไทยอยู่ต่างประเทศน่ะ แกงก็เป็นจืดๆนะมันบ่ได้มีรสชาติแบบหวานๆแนวนี้นะ บ่แซ่บ อันนี้แซ่บ สดๆใหม่ๆ อืม อร่อย อืม จะอ่อน อืมถือบังไข่มดแดงพุ่นน่ะน่ะ สะอ่อนไข่มดแดง พุ่นน่ะ ขาวไข่มดแดงสดน้ำ อืม อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ขาวๆมีแต่ไข่มดแดงยำกรุบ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  มันสุดยอดจ้ะแม่ ตัวจำปลาแดกบ่เนี่ย อืม หาตักกินแต่ไข่มดแดง นะ อืมมีแห้ง สดน้ำมันร้อน อืม เย็น
พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้เหลือไซส์เดียวนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับไอเทมนี้ไซส์ L แต่ตัวสุดท้ายหมด